สวัสดีครับนักเรียน เป็นการเจอกันในช่วงที่สถานการณ์ของโลกนะครับ โลกนะครับสระโอลอลิงกอไก่นะสถานการณ์ของโลกนะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจาก เนื่องจากโรคนะครับสระโอรอเรือคอควายเนี่ย การระบาดของโรคโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นะทำให้วิถีชีวิตของเรา นะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากมายเลยนะการเรียนการสอนของเรา ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เอ่อวิชาประวัติศาสตร์ สาม ของชั้นม สอง นะครับ รหัสสเสือสองสองหนึ่งศูนย์สอง นะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ในชั้นม สอง ในเทอมแรกเนี่ยจะเรียนอยู่สองเรื่องด้วยกันก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับกับพัฒนาการของภูมิภาคเอเชีย นะฮะ ในส่วนของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยครูแบ่งออกเป็นสองตอนด้วยกันคือสองคลิปนะ สองคลิป นะจะครอบคลุมเนื้อหาของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับ มันเป็นอะไรใหม่ๆซึ่งนักเรียนจะต้องเรียนรู้แล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะครับการเรียนออนไลน์ครูทำคลิปการสอนประวัติศาสตร์นะครับ ให้นักเรียนเรียนจากที่บ้านนะครับ เรียนเองก่อนแล้วก็มาหาข้อมูลเพิ่มเติม กับครูนะที่โรงเรียนนะครับเพราะการจัดห้องเรียนเราจะมานั่งเรียนพร้อมๆกันสี่สิบคนเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ไหวนะครับมันผิดหลักครับ social distancing ลดการระบาดการติดเชื้อของโคโรนาไวรัสดังนั้นนักเรียนต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากครับในเรื่องของการเรียนนะครับอย่ารอให้ครูไปป้อนข้อมูลใส่หัวเรานะครับเราต้องหาข้อมูลใส่หัวตัวเองให้มากด้วยตัวเองนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเราเรียนเรื่องนี้เพื่ออะไรนะครับตัวชี้วัดสำคัญในการเรียนเรื่องนี้ก็คืออันแรก ประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในลักษณะต่างๆนะครับอันที่สองวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ และสามเห็นความสำคัญของการตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นนักเรียนเรียนหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในในบทนี้ในหน่วยนี้นะครับจะต้องทำความเข้าใจสามเรื่องนี้ให้ได้นะครับ นะ มาเริ่มที่การประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต นะฮะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตอดีตก็คือตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปนะครับ นะจะสองร้อย สามร้อยปีพันปีหรือหมื่นปีมันผ่านมาแล้วนะครับเราเรียนเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนี่ย บางเรื่อง ซึ่งมันเกิดก่อนที่เราจะเกิดเนี่ย นะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันเป็นความจริงไหมนะแต่ถ้าถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยซึ่งเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ย เรื่องราวมันเป็นไงเราก็สามารถอธิบายได้ในสิ่งที่เราเห็นนะแต่เรื่องในอดีตเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะต้อง ไปไปวิเคราะห์เพราะว่าเราไม่ได้เห็นด้วยสายตาตัวเองนะมันมีหลักฐานนะครับหลักฐานที่เราเห็นอยู่บางบางชิ้นบางอันก็เป็นซากปรักหักพังของวัดของวังของเมือง อะไรต่างๆของเอ่อสิ่งใช้สอยต่างๆอันนี้เป็นหลักฐานเขาเรียกว่าหลักฐาน เอ่อที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะ อีกประเภทหนึ่งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คืออย่างเช่นพงศาวดารนะบันทึกความทรงจำอะไรต่างๆนะครับพวกนี้อันนี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเราจะเชื่อตามหลักฐานที่เขาบันทึกเอาไว้เนี่ยได้เลยไหม มันก็ยังไม่ได้นะครับเราก็ต้องประเมินว่าหลักฐานที่บันทึกอยู่นะมันมีความน่าเชื่อถือไหมนะบางคนบันทึกเรื่องราวจากความเชื่อความเห็นของตัวเองนะครับโดยมีอคติ นะโดยไปใส่ร้ายไอ้คนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอย่างเช่นหลักฐานไทยลบพม่าเนี่ยนะถ้าอ่านเรื่องของไทยอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะบอกว่าพม่าเป็นตัวโกงแต่ถ้าไปดูหลักฐานของพม่านะพม่าก็จะบอกว่าการรบกับไทยเนี่ยไทยเนี่ยเป็นตัวโกงเราเป็นพระเอกนะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้อง นะมาวิเคราะห์นะมาดูว่า หลักฐานต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับกระบวนการในการวิเคราะห์เพื่อให้รู้ว่าความจริงหรือข้อเท็จจริงเป็นยังไงเนี่ยเขาเรียกว่า วิธีการทางประวัติศาสตร์นะ เป็นการประเมินโดยวิธีการทางประวัติศาสตร์ก็จะคล้ายๆกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับนะ เสร็จแล้ว ข้อสรุปจากกระบวนการทางประวัติศาสตร์หรือวิธีการทางประวัติศาสตร์เราก็จะได้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอดีตที่ถูกต้อง มากที่สุดนะครับซึ่งข้อสรุปนั้น นะเป็นจริงในขณะที่สรุปนะครับ ซึ่งในโอกาสต่อมาถ้ามีความจริงใหม่นะครับข้อสรุปนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้เพราะนั้นการประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับก็จะทำให้เรา ได้รับรู้เรื่องราวในอดีตที่ถูกต้องมากที่สุดนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ เราจะแบ่งลักษณะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ออกเป็นสองชั้นด้วยกันคือหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองนะครับหลักฐานชั้นต้นหรือบางครั้งก็เรียกว่าหลักฐานขั้นปฐมภูมิ นะครับหลักฐานชั้นรอง ก็จะเรียกว่าหลักฐานขั้นทุติยภูมินะครับมีสองมีสองระดับนะครับปฐมภูมิกับทุติยภูมินะครับไม่มีตติยภูมินะไม่มีมีแค่ สองนะฮะทุติยภูมิกับปฐมภูมิเท่านั้นนะ หลักฐานขั้นปฐมภูมิหมายถึง หลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ต้องการศึกษาและบันทึกหรือจัดทำขึ้น โดยบุคคลที่รู้เห็นหรือร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆเช่นเราจะศึกษา ประวัติศาสตร์สุโขทัยมันหลักฐานที่เกิดขึ้น ในสมัยสุโขทัยจึงเรียกว่าเป็นหลักฐานขั้นปฐมภูมิ นะครับอย่างเช่น ศิลาจารึกเนี่ยอันนี้ศิลาจารึกเนี่ยมันเกิดในสมัยสุโขทัยเพราะฉะนั้นเราศึกษาประวัติสุโขทัยจากศิลาจารึกถือว่าเป็นการศึกษาจากหลักฐานขั้นปฐมภูมินะครับศึกษาจากบันทึกหรือจัดทำขึ้นโดยบุคคลที่รู้เห็นร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะอย่างเช่นหลักศิลาจารึกเนี่ยใครบันทึก พ่อคุณรามคำแหงเป็นคนบันทึกนะครับอาจจะบันทึกเองหรือท่านจะมีทีมงานก็แล้วแต่แต่ว่าเรื่องราวทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นเรื่องราวที่พ่อขุนรามคำแหงเป็นคนบันทึกนะครับพ่อขุนรามคำแหงก็เป็นพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะครับ บันทึกเรื่องราวในสมัยสุโขทัยท่านก็เกิดอยู่ในสมัยสุโขทัยเพราะนั้นหลักฐานบันทึกหรือ ศิลาจารึก ที่เราเอามาอ้างอิงเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานขั้นปฐมภูมินะเกิดอยู่ร่วมสมัยกับเรื่องราวที่เราศึกษานะครับ หลักฐานก็จะแบ่งออกเป็นลักสองลักษณะด้วยกันก็คือ เป็นลายลักษณ์อักษรกับไม่เป็นลายลักษณ์อักษรลายลักษณ์อักษรก็เป็นตัวหนังสือแล้วครับ นะอะไรที่ไม่มีตัวหนังสือก็จะเป็น หลักฐานที่เรียกว่าไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเช่นซากปรักหักพังต่างๆที่ไม่มีตัวหนังสือครับ หลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรนะอย่างเช่นจารึกและเอกสารต่างๆนะครับเช่นศิลาจารึกอันนี้ก็เป็นลายลักษณ์อักษรครับก็คือมีอักษรสลักอยู่บนศิลานะครับศิลาคือ หิน นะจารึกคือการเขียนคือการบันทึกนะศิลาจารึกก็คือการเขียนบันทึกบนแผ่นหินบนแท่งหิน นะครับนี่คือศิลาจารึกที่ ที่ บันทึกเป็นตัวอักษรอย่างนี้เรียกว่าหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรครับหรือจารึกบนใบลานเนี่ยใบลานใบลานก็เป็นใบไม้ชนิดหนึ่งเป็นตระกูลตาลนะครับเหมือนใบตาลนี่แหละแต่ว่าใบเขาจะกว้างหน่อยนะครับ แล้วก็ มีความแข็งความเหนียวนะสามารถกรีดตัวอักษรบนใบเนี่ย นะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็ รวบรวมเป็นเล่มแบบเนี้ยนะเขาเรียกว่าจารึกบนใบลานนะครับ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์หลายๆเรื่องเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลจากใบลานนะครับใบลานบันทึกใบลานนี่แหละนะครับอันนี้เรียกว่าหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษร นะ อีกอันหนึ่งประเภท บันทึกประเภทพงศาวดารนะครับอย่างเช่นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรเนตร นะฮะ อันนี้ก็เป็นหลวงประเสริฐก็เขียนไว้นะครับหลวงประเสริฐนะฮะ คำให้การชาวกรุงเก่านะอันนี้เป็นคำให้การคุณหลวงหาวัดและพงศาวดารกรุงเก่าพวกนี้ซึ่งหลวงประเสริฐรวบรวมไว้นะครับอันนี้ก็เป็นประเภทพงศาวดาร นะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรกัน นะพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับนะพันจันทุมาศเจิมนะครับอย่างเงี้ยอันนี้ก็พูดถึงเเรื่องราวของกรุงธนบุรีนะครับจารึกเอกสารต่างๆเช่นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นๆนะกฎหมายตราสามดวง นะ ก็กฎหมายที่เขียนบน นะเล่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ประทับตราแผ่นดินไปสามตราด้วยกันก็เป็นกฎหมายตราสามดวงนะก็มีลายลักษณ์อักษรเนี่ยก็เป็นประเภทหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษร นะกฎหมายท้องถิ่นอื่นๆนะอย่างเช่น เทศบาลนครสมุทรปราการนะออกกฎหมาย ให้ประชากร ให้ประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครเนี่ยมีหน้าที่ในการเสียค่า มีหน้าที่ในการชำระค่าเก็บขยะ เดือนละสามสิบบาท สมมติสมมตินะจริงๆแล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละ อันนี้เป็นกฎหมายท้องถิ่นนะครับกฎหมายนี้จะไปบังคับท้องถิ่นอื่นไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นประเภทเอ่อ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นลายลักษณ์อักษร อ่าใบบอกใบบอกคืออะไรใบบอกอันนี้เป็นใบบอกยุครอสามก็บอกว่าเป็นหนังสือรายงานเหตุการณ์ทางราชการนะหนังสือแจ้งราชการมาจากหัวเมืองจากหัวเมืองจากเมืองเมืองรองนะครับส่งจดหมายส่งใบบอกเนี่ยมาบอกเมืองหลวงให้รู้เหตุการณ์นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าใบบอกนะอันนี้เป็นเรื่องราวยุครอสามจะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยครับนะสวยงามเลยนะครับ เหมือน เหมือนตัวหนังสือในปัจจุบันแล้วนะฮะยุครอสาม หลักฐานประวัติศาสตร์อื่นๆอย่างปูมโหนเนี่ยปูมโหนโหนคือโหราศาสตร์นี่นะครับก็จะมีการบันทึกดวงดาวดวงชะตาอะไรต่างๆนะ บ้านเมือง เอ่อในช่วงเวลานั้นจะเกิดอะไรขึ้นมีการทำนายของโหนนะอันนี้ก็ภูมิโหนนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตารางแผนที่แสดงลำดับการเคลื่อนไหวของดาวเคราะห์แต่ละวัน หรือเป็นปฏิปฏิทินโหน นะปฏิทินโหราศาสตร์นี่ก็เรียก นะอันนี้ก็เรียกว่าภูมิโหนนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งนะฮะบันทึกส่วนบุคคลนะครับก็ใครมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจก็บันทึกเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ในอนาคต บันทึกตรงนั้นก็จะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับในอดีตที่ผ่านมาก็มีบันทึกส่วนบุคคล หลายๆท่านที่เอามาอ้างอิงเป็นเป็นเรียบเรียงเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ตรงนั้น ในช่วงนั้นได้นะครับนะบันทึกของชาวต่างประเทศโดยเฉพาะพวกชาวตะวันตกที่ทำมาค้าขาย มาเผยแพร่ศาสนาในประเทศไทยหรือในประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยชาวตะวันตกเนี่ยชอบบันทึกนะครับ ตะวันออกตะวันไหนก็เหมือนกันนะครับคนที่มาแล้วก็ ทำมาหากินในในอยุธยาหรือสุโขทัยอะไรเนี่ยมักจะบันทึกบันทึกพวกนั้น ก็จะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทลายลักษณ์อักษรชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะ จารึกเอกสารต่างๆ เอกสารจดหมายเหตุ นะเอกสารจดหมายเหตุนะจดหมายเหตุก็เป็นเรื่องราวที่เขียนขึ้น ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆนะครับอย่างเช่นจดหมายเหตุเรื่องเปิดรถไฟสายตะวันออกและสายเหนือและเสด็จพระราชดำเนินประพาสเมืองฉะเชิงเทรา นะเจ้าจอมมารดาอ่อนรัชกาลที่ห้านะ อันนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยบันทึกเรื่องราวการเปิดรถไฟนะครับ การรถไฟเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีการบันทึกเรื่องราวนี้ไว้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานชั้นต้นนะฮะเกิดขึ้นในสมัยนั้นมีการบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประเภทลายลักษณ์อักษร นะฮะ เอกสารของทางราชการต่างๆนะครับก็ บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นๆหรือเหตุการณ์นั้นๆก็เป็น สิ่งที่เรียกว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับสนธิสัญญาทางราชไมตรีนะครับ การติดต่อค้าขายหรือเป็นมิตรสัมพันธมิตรกับชาติอื่นๆก็จะมีการทำสนธิสัญญาระหว่างกันนะครับอย่างอันนี้ เป็นประมวลสนธิสัญญาทางไมตรีพาณิชย์และการเดินเรือระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศอันนี้ก็เป็นสนธิสัญญานะครับ ซึ่งจะตกลงอะไรกันยังไงนะครับก็รายละเอียดก็อยู่ใน ในเล่มนะครับอันนี้ก็เป็น ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอกสารตอบโต้ต่างๆนะครับการตอบโต้อย่างเช่นกฎหมายตอบโต้บางฉบับเรื่องประเทศไทยเสียดินแดนนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเกิดเหตุการณ์ที่เราเสียดินแดนนะครับ ก็จะมีเอกสารโต้ตอบเป็นข้อตกลงระหว่าง ไทยกับอีกประเทศที่เกี่ยวข้องนะฮะ ในช่วงนั้นน่าจะเราจะเสียดินแดนให้กับพวกฝรั่งเศสมากกว่านะทาง ทางลาวทาง เขมรประมาณนั้นนะครับอันนี้จะเป็นเอกสารโต้ตอบระหว่างกันนะครับ บันทึกความทรงจำนะ อันนี้จะเป็นเรื่องบันทึกความทรงจำของบาทหลวงเดอแบสนะครับเกี่ยวกับชีวิตมรณกรรมของกองสตังฟองคอง กองสตังฟอนคอนก็คือคอนสแตนตินฟอนคอนหรือออกยาวิชาเยนนะครับหรือออกยาวิชาเยนนะครับใครดู ละคร บุพเพสันนิวาสนะครับก็จะรู้จักออกยาวิชาเยนนะครับ อันนี้การเป็นการบันทึกความทรงจำนะครับบาทหลวงเดแบสก็มาใช้ชีวิตอยู่ในช่วง เดียวกับคอนสแตนตินฟอนคอนนะครับก็บันทึกเรื่องราวของคอนสแตนตินเอาไว้นะครับ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรประเภทโบราณสถานนะครับโบราณวัตถุศิลปะวัตถุต่างๆอันนี้ไม่มีการบันทึกอักษรลงบนสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเห็นแต่ซากปรักหักพังอย่างเช่นโบสถ์วิหารเจดีย์อย่างเงี้ย เนี่ยโบสถ์นี่สร้างด้วยดินนะครับเป็นโบสถ์ดิน แหล่งโบราณคดีโคกหัวข้าวอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะ โบสถ์วิหารดินเนี่ยมันจะมี สามารถนะวิเคราะห์ว่า สร้างในช่วงปีไหนพศไหนนะครับ นะก็เอาวิเคราะห์จากอย่างอย่างโบสถ์เนี่ยสร้างจากอิฐใช่ไหมอิฐ อิฐทำจากอะไรครับ จากจากดินนะจากดินซึ่งมีส่วนประกอบของแกลบของ เอ่อวัตถุอื่นๆนะครับ ก็จะเอาแกลบ แกลบข้าวเนี่ยนะมาวิเคราะห์ว่า สิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สร้างขึ้นประมาณปีพศไหนเราก็จะรู้ว่าสิ่งก่อสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ที่เราพบเห็นอยู่นี้สร้างขึ้นช่วงไหนนะครับ มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็แสดงว่ามีคนอาศัยอยู่นะฮะ หลุมฝังศพพระพุทธรูปอะไรพวกนี้นะอันนี้เป็นโบราณสถานนะครับโบราณวัตถุ นะรูปปั้นคนสำคัญนี่ก็เป็นพระเจ้าตากสินนะครับ ประติมากรรมจิตรกรรมฝาผนังต่างๆนะอันนี้ก็เป็น โบราณสถานพวกนี้วิเคราะห์หาอายุได้หมดเลยครับนะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะ นอกจากจะรู้อายุ จากการวิเคราะห์ด้วยกระบวนการทางประวัติศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่าไอ้ภาพนี้มันสื่ออะไรบ้างนะความเป็นอยู่ ของคนในสมัยนั้นเขาเป็นอยู่กันยังไงเนี่ยเขาเล่นอะไรกันเขาเล่นอะไรกันเขาหาบเขาค้าขายหรือเขามีปฏิสัมพันธ์กันยังไง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น ในช่วงนั้นๆนะครับ อาวุธเครื่องมือเครื่องใช้ อันนี้ก็เป็นปืนใหญ่ที่สมัยนี้มันเขาไม่ใช้กันแล้วนะครับ นะ สมัยไหนใช้ปืนใหญ่นะครับก็สมัย ครั้งล่าสุดที่เราใช้ปืนใหญ่ก็ในสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับนะพอหลังๆจากนั้นปืนใหญ่มันก็ใช้ยากแล้ว นะฮะแต่สมัยอยุธยานี่ใช้กันเยอะนะครับปืนใหญ่ เครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับต่างๆนะครับพวกนี้เรียกเรียกว่าศิลปะวัตถุนะครับโบราณวัตถุต่างๆพวกนี้ นะไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะ หรือแม้แต่คำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะครับอันนี้คงจะเป็นคำบอกเล่าที่มันเหตุการณ์ ไม่นานเกินไปนะครับหนึ่งแค่หนึ่งช่วงอายุคนสามารถบอกเล่าต่อๆกันมาได้นะครับ ถ้าเกิดจากนั้นก็คือคำบอกเล่าคงจะ น่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับก็ แล้วแต่เรื่องนะครับแล้วแต่เรื่องสมัยก่อนเราจะเอาเอาเอาหลักฐานที่เป็นเสียงเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วล่ะไม่มีเครื่องบันทึกเสียงนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ย เครื่องบันทึกเสียงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งทำได้สารพัดอย่างนะครับบันทึกเสียงบันทึกภาพ นะเอาเก็บไว้ดูนะครับ อย่างครูเนี่ยก็บันทึกภาพโหลดลง YouTube นะห้าปีที่แล้วครูมาดูเรื่องราวเก่าๆห้าปีที่แล้วอันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของครูครูรู้ว่าเออห้าปีนี้ครูมีสิวกี่เม็ดครูเส้นผมทรงผมเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตให้เราได้รับรู้นะครับ หลักฐานขั้นทุติยภูมิหมายถึงหลักฐานที่นักประวัติศาสตร์หรือนักวิจัยรวบรวม และเรียบเรียงขึ้นภายหลังจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตนะครับ หลักฐานชั้นนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจาก ชั้นปฐมภูมินะปฐมภูมิคือแรกๆอ่าคือมาก่อนนะปฐมนะครับนะ แล้วเอาหลักฐานปฐมหลายๆอย่างมาวิจัยรวบรวมเรียบเรียงข้อมูลในสิ่งที่ปฐมภูมิไม่บอกเนี่ยนะ ต้องการข้อมูลเรื่องราวอื่นๆเนี่ย นะก็จะเอาหลักฐานพวกนั้นมาวิเคราะห์แล้วก็ได้ ข้อสรุปใหม่นะ ก็จะเป็นหลักฐานชั้นทุติยภูมินะครับมาดูซิหลักฐานชั้น ทุติยภูมิเป็นอะไรบ้างนะครับอย่างหนังสือตำราเนี่ยหนังสือตำราเล่มนี้หนังสือประวัติศาสตร์ม สองที่เราเรียนกันอยู่เนี่ย นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ศิลป์อะไรต่างๆเนี่ย นะนักวิชาการต่างๆนักวิชาการทางประวัติศาสตร์ เอาข้อมูลทางประวัติศาสตร์เรื่องต่างๆเนี่ยมาเรียบเรียง ให้เราได้เรียนกันอย่างนี้เรียกว่าหลักฐาน ขั้นทุติยภูมินะครับหลักฐานขั้นทุติยภูมิ งานวิจัยรายงานบทความทางประวัติศาสตร์ต่างๆพวกนี้ เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ของเรื่องนั้นๆนะครับนะมีการวิเคราะห์วิจัยใส่ความเห็น หรือความรู้สึกอะไรไปเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เรียกว่าหลักฐานขั้นทุติยภูมิ วารสารวรรณคดีครับบอกเล่านะภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย ตำนานสมเด็จพระนเรศวรของท่านมุ้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งแต่เป็นชั้นทุติยภูมินะครับบางทีเราเรียนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จากหนังนี่ก็ได้นะครับแต่ว่าความจริงจากในหนังเนี่ยมัน ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับก็มาแต่งเพื่อให้ได้อรรถรสนะครับ อาจจะแต่งนั่นเติมนี่เติมตัวละครอื่นเข้ามาเพื่อให้เรื่องราวมาดูสนุกอ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ก็เป็นหลักฐานขั้นทุติยภูมิ นะถ้าเราสนสนใจเรื่องราวของพระนเรศวรเนี่ยจะเอาความจริงอะนะ จะดูจากในหนังเนี่ยเป็นพอไกด์ได้นะครับถ้าเราสนใจเอ้ยเหตุการณ์ที่พระนเรศวรไปตีไก่ แล้วชนะมาเนี่ย จริงๆแล้วมีอยู่จริงไหมเราก็ถ้าเราสนใจความจริงตรงนั้นเราก็จะต้องไปศึกษาจากหลักฐานชิ้นอื่นๆเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ใกล้กับความเป็นจริงที่สุดนะเพราะว่านักประวัติศาสตร์บางคนว่าอาการตีไก่นะไม่มีอยู่จริงนะแล้วจริงๆเป็นยังไงอ่าถ้านักเรียนสนใจก็ลองไปศึกษาจากเอกสารชั้นปฐมภูมิที่ มีการบันทึกเอาไว้นะครับการจำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นะ เมื่อกี้เราพูดถึงขั้นปฐมภูมิกับทุติยภูมินะครับแล้วมันมันดูตรงไหน มันต่างกันตรงไหนนะครับ การจำแนกก็ดูดูช่วงเวลาและเหตุการณ์ที่ศึกษานะครับ หลักฐานมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราสนใจหรือช่วงเวลาที่เราสนศึกษาเหตุการณ์ที่เราศึกษาอยู่เนี่ย นะหลักฐานพวกนี้จะเรียกว่าหลักฐานชั้นปฐมภูมิ ทุติยภูมิคือ เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับมีการ เอาข้อมูลอื่นๆมายำมาวิเคราะห์มาเกิดข้อสรุปใหม่อย่างนี้เรียกว่าหลักฐานขั้นทุติยภูมิ นะครับ นะก็พอพอเข้าใจนะครับพอเข้าใจนะครับนักเรียน มาดูการประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นะครับการประเมิน เขาประเมินได้สองแบบก็คือการประเมินหลักฐานภายนอก นะครับภายนอกก็คือภายนอกจากเรื่องราวที่ศึกษานะครับก็จะดูว่า ใครเป็นผู้บันทึก สถานะของผู้บันทึกเนี่ยเป็นใครจุดมุ่งหมายในการบันทึกเป็นยังไงนะครับ มีความเป็นกลางเพียงใดนะครับอันนี้คือการประเมินหลักฐานจากภายนอกนะมีคติกับเรื่องราวนั้นไหม นะอย่างเช่น นะพ่อขุนรามคำแหงนะครับนะเขียนเรื่องราว เขียนเรื่องราวในสมัยสุโขทัยบนแท่งศิลาจารึก นะครับหลักฐานภายนอก นะการประเมินจากหลักฐานภายนอกก็ประเมินว่าใครเป็นผู้บันทึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้บันทึกสถานะของผู้บันทึกเป็น พระมหากษัตริย์นะพระมหากษัตริย์ที่เกิดในสมัยสุโขทัยบันทึกเรื่องราวของสุโขทัย นะจุดมุ่งหมายในการบันทึกเพื่อบอกเล่าเรื่องราวในสมัยสุโขทัยเช่น พ่อกูชื่อขุนศรีอินทราทิตย์แม่กูชื่อนางเสือง นะใครไข่ค้าค้าใครไข่ขายขายอะไรเงี้ย จุดมุ่งหมายของการบันทึกบอกเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์ในสมัยของพระองค์นะครับนะ มีความเป็นกลางไหม นะครับ จากข้อความที่ว่า พ่อกูชื่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ย มันมันไม่กลางไหม นะ มันเอียงเอ็นอะไรไหมบอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองให้คนรู้เนี่ยจะต้องไปโกหกใครไหม นะครับนะมีอคติไหมนะ พ่อกูชื่อขุนศรีอินทราทิต จะต้องโกหกทำไมว่าพ่อกูเป็นคนอื่นคนไอหรือว่าพ่อกูคนอื่น หรือจะดูหลักฐานอื่นๆประกอบเพราะฉะนั้น การประเมินหลักฐานภายนอกจากผู้บันทึกอย่างเงี้ย นะจากเรื่องราวพวกนี้ก็ถือว่า เรื่องราวในแท่งศิลาจารึกมีความน่าเชื่อถือเพราะพ่อครูรามคำแหงพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นเป็นผู้บันทึก นะบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จริงๆไม่ได้ไปใส่ร้ายให้ความใครนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะประเมินได้ว่า หลักฐานที่เกิดขึ้นบนแท่งศิลาจารึกเนี่ยเรื่องราวที่เกิดบนแท่งศิลาจารึกมีความน่าเชื่อถือถ้าประเมินจากหลักฐานภายนอกลักษณะนี้ ครับอีกทางหนึ่งถ้าบอกว่าครูก้อง ครูก้อง นะครับบันทึกเรื่องราว เหตุการณ์ในสมัยสุโขทัยบอกว่าหนุ่มสาวในสมัยสุโขทัยเนี่ย นะ หลังจากได้เรียนอักษรของพ่อครูรามคำแหงแล้วนะครับก็จะเขียนจดหมายหากันนะครับทักทายกันจีบกัน นะ อันนี้เป็นข้อความที่ครูก้องบันทึกเป็นหลักฐานนะ ถามว่า หลักฐานที่ครูก้องบันทึก มีความน่าเชื่อถือไหมนะใครเป็นผู้บันทึกครูก้อง ครูก้องฐานะครูก้องคือ ครูก้องเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดมุ่งหมายบันทึกคือต้องการบอกเล่าเรื่องราวในสมัย สุโขทัยให้นักเรียนได้รับความบันเทิง มีความเป็นกลางไหม กลางหรือไม่กลางไม่รู้แล้วครูเอากล้องไปเอาเรื่องราวที่บอกหนุ่มสาวเขียนจดหมายหากันเนี่ยไปเอามาจากไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากแค่นี้นะครับ ความน่าเชื่อถือของผู้บันทึกหรือความน่าเชื่อถือของครูก้องในเรื่องที่บันทึกนั้น ก็ เรียกว่าไม่มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะนะ อันนี้คือวิธีการประเมินความน่าเชื่อถือจากหลักฐานภายนอกนะครับ มาดูการประเมินจากหลักฐานภายในภายในก็คือภายในคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหลักฐานตรงนั้นน่ะก็จะประเมินจากเนื้อหาของข้อมูลนะครับอย่าง ยกศิลาจารึกมาเหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาในข้อมูลบอกว่าพ่อครูชื่อขุนศรีอินทราทิต พ่อครูก็คือพ่อพ่อของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยชื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตแม่ครูชื่อนางเสือง พ่อครูชื่อบานเมืองนะเนื้อหาของข้อมูลนะครับนะการนำเสนอตรงกับข้อเท็จจริงไหมนะข้อเท็จจริงไหมก็ต้องไปดูหลักฐานอื่นประกอบนะครับหลักฐานอื่นประกอบพูดถึงพ่อขุนรามคำแหงว่าเป็นพ่อขุนศรีจริงๆนะ มันก็จะสรุปได้ว่าเนื้อหาในในแท่งหินเนี่ยมันก็มันก็น่าเชื่อถือ มีการบิดเบือนข้อมูลไหม เป็นไปได้ไหมที่พ่อขุนรามคำแหงเนี่ย พ่อของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยไม่ใช่พ่อขุนศรี มีเหตุผลอะไรที่พ่อขุนรามจะต้องไปบิดเบือนข้อมูลนะครับ การวิเคราะห์ตีความใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ไหม นะเมื่อดูเนื้อหาดูหลักการวิเคราะห์ก็จะพบว่าการประเมินหลักฐานภายในหรือเนื้อหาของข้อมูลเนี่ย นะมันมีความน่าเชื่อถืออะไรยังไง ก็จบลงไปครับในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในตอนแรกนะครับ นักเรียนถ้า ไม่เข้าใจนะครับ ไปเปิดดูซ้ำนะครับดูซ้ำแล้วซ้ำอีกดูหนังสือคู่มือเรียนประกอบนะครับในวันนี้ถ้ายังไม่มีคู่มือก็ลองไปค้นหาข้อมูลอื่นๆนะจากในระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย นะประกอบนะครับ search นะพิมพ์ Google Search หาข้อมูลที่เราสนใจนะนะมีคนบันทึกเรื่องราวที่เราสนใจไว้เยอะแยะไปหมดนะครับแต่เมื่อดูแล้วก็จะเพิ่งไปเชื่อในทันทีว่าเหตุการณ์ที่บันทึก เหตุการณ์ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นความจริงตามนั้นนะครับแต่ก็ จำเอาไว้นะครับก็เป็นไกด์ก็เป็น แนวทางที่เราจะศึกษาต่อไปเพื่อหาความจริงหรือหาข้อเท็จจริงจากเรื่องราวที่เราสนใจได้นะครับนะ ในคลิปนี้ก็ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะครับเพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นนะครับการเรียนประวัติศาสตร์นะครับ นะ มันจะมีกระบวนการคล้ายวิทยาศาสตร์นะเพราะฉะนั้นการจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจากคนอื่นหรือใครก็แล้วแต่มาพูดให้เราฟังเนี่ย เราจะเชื่อไปเลยเนี่ยถือว่าถือว่าไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์มาถือว่าไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์ นะไม่มีเหตุมีผลในการที่จะเชื่อนะครับ นะเรียกว่าหูเบานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการเรียนประวัติศาสตร์ถ้าเรารู้กระบวนการวิธีคิดนะสามารถ มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตนะครับของเราได้เหมือนกันนะครับขอให้นักเรียนโชคดีแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ